เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเผ็ดเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจะใกล้หรือไกลเราจะตามไปส่ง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 
บุญถาวร Online Sale ช็อปสินค้าเพื่อบ้านทั้งกระเบื้องและของตกแต่งบ้านกว่าแสนรายการ ถูกเวอร์โปรเพียบช็อปออนไลน์วันนี้จัดส่งให้วันนี้ฟรี ในพื้นที่ให้บริการ
สั่งเลยทาง LINE ID @ บุญถาวรหรือ Facebook บุญถาวรเชียงใหม่สอบถามเพิ่มเติมโทร 053-931-888 สะดวกทางไหนจัดเลยเพียงแค่ใจสั่งมา
บุญถาวรผู้นำด้านกระเบื้องของไทยเงื่อนไขเป็นตามที่บริษัทกำหนด
สุดยอดโปรปังโตโยต้าเชียงใหม่แจกแสน คุณก็รับเงินแสนได้ง่ายๆ เพียงจองรถโตโยต้าทุกรุ่นวันนี้ถึง 11 ตุลาคม 2563 ลุ้นรับสิทธิ์ gift voucher รวมมูลค่า 100,000 บาท แจกจริงกว่า 20 รางวัล
ยังไม่หมดค่ะ เพียงลงทะเบียนร่วมงานลุ้นรับอีก 20 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 10,000 บาท โอ้ยปังมากแม่ ต้องมาซื้อที่โตโยต้าเชียงใหม่แล้วป้า
อย่าช้า พร้อมจองและทดลองขับโตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง 7 สาขา สำนักงานใหญ่มหิดลข้างนิยมพาณิชย์ สาขาสี่แยกไฮเวย์ ราชดำเนิน สันปะตอง ฝาง ลำพูน และจอมทอง โทร 053-202-009 โตโยต้าเชียงใหม่ ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใกล้คุณ
ออนไลน์ใกล้ตัวเช็คชัวร์ใช้แชร์ วันนี้เสนอตอนเมทิลแอลกอฮอล์เป็นสารอันตราย การล้างมือเจือๆหรือใช้เจลแอลกอฮอล์เป็นเรื่องที่ควรเนี่ยในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเจลล้างมือจะมีส่วนผสมของเอทิลแอลกอฮอล์ผสมอยู่ ซึ่งมีความปลอดภัยสำหรับการทำความสะอาดมือ แต่มีคนเอาเมทิลแอลกอฮอล์มาใช้เป็นส่วนผสมห้ามเด็ดขาด ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค เพราะเมทิลแอลกอฮอล์เป็นสารที่มีพิษต่อร่างกายรุนแรง สามารถดูดซึมได้ตังผิวหนังและก็ลมหายใจเยียหือหลอดลมลำคอเยื่อบุตาอักเสบ การว่าหายใจหูบเอาเข้าไปหรือสัมผัสหรือยุบในปริมาณนักจะเงียหือเจ็บต้องเมาหัวไข้หากไข้ตนหากหลอดกล้ามเนื้อกระตุกหายใจลำตุกลำบากการพอหันก็ผิดปกติและอาจจะยังหือตาบอดได้เจ้าสนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเจียงใหม่
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้โดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเชียงใหม่วันจันทร์แล้วเจ้าวันนี้28กันยายนพ.ศ. 2563จะต้องจะรายงานตัวแล้วเจ้า 7:00 นก็วันจันทร์ถึงศุกร์จะอีเสาร์ติดวันเดียวกันนี้กับรายการ Fun for Kids วิทยุเพื่อเด็กนะเจ้าวันนี้ก็จะยังเป็นกุ๊กกุ๊กมะมะกันอยู่สักเล็กสักน้อยเหลือมน้อยเดียวนะเจ้าใกล้จะหายละสำหรับแผลในช่องปากของจุ้งเนอะโอ้แต่ว่าแม่เป็นเจ้าเป็นนายต้มน้ำเดือดโบะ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  ร้องมันเย็นก่อนเจ้าแล้วก็กินเนาะบ่ได้กินน้ำเย็นมาก็เมินเซินแล้วเจ้าคุณผู้ฟังแต่ก็มันก็ช่วยให้สมานแผลได้ดีนักขึ้นเนาะสปาคุณผู้ฟังเจ้าอายุแรงไปนักไปต่อแต่ก็เป็นไปละไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้องเกี่ยวกันกับชีวิตการทำงานนี่ยุ่งบอกก้อยเตดกันของแต่เลยเจ้าเอาละมา 7:34 น.แล้วเจ้าวันนี้จะมาพร้อมกันกับผู้ใหญ่ใจดีเจ้าขอบคุณ บุญถาวรเชียงใหม่ขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่แล้วต้องขอบคุณโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กันตัวนะเจ้าอยู่เป็นกู้เป็นกิมกันมาโดยตลอดเนาะและแหล่งข่าวในวันนี้เจ้าแน่นอนเว็บไซต์จากกรมอุตุนิยมวิทยาเชียงใหม่นิวส์ออนไลน์สำนักประชาสัมพันธ์เขต3แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์และปอไปถึงนะเจ้า หลากหลายข่าวที่เอิ้นกันเข้ามาผ่านต่างนะเจ้าสดๆกันเลยที่ชมพอกันไลฟ์กันอยู่นะบัดเดี๋ยวนี้ปอไปถึงนะเจ้า ผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันตัวพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนและลำปางกันเลยนะเจ้าประกันกู้วันกันเลยเนอะและส่วนการไลฟ์จะมีในวันจันทร์วันการวันผัดและวันศุกร์ขอบคุณนักๆเลยเจ้า วันนี้เช็คสัญญาณแล้วเรียบร้อยสำหรับ FM 89.25 วิทยุคนทักดินอำเภอฮอดนะเจ้าสัญญาณปลอดภัยดีเนาะขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าและก็ตัง 89.0 ดอยหลวงเชียงดาวบอกว่าเจ้านี้มีฝนอ่อยๆเนอะต่างเชียงดาวนะเจ้าขอบคุณ 94.75 นักบุญขุนเขาฮอดกันแหมตัวนะเจ้าที่ ร่วมลิงก์สัญญาณกันปกติแล้วก็ได้ตักเอิญพ่องบ่ได้ตักเอิญพ่องนะเจ้าบ่เป็นหยังแต่ถ้าวันใดสัญญาณบ่ดีป้าโทโทแม่เป็นเจ้ามากันสนั่นปันปืนขอบคุณนักๆเลยเนอะสวัสดีครับน้องจุ้งจาสวัสดีเจ้าคุณสวัสดีเจ้ายินดีนักๆกันเลยเนอะนะเจ้าและก็มีคน Good Morning มาแล้วเรียบร้อยหน้างามๆจะอี้คุณพิญญดาขอบคุณจันนักเลยเนอะเจ้ามีความสุขทุกท่านทุกคนกันเนอะและก็ยังจะมีนะเจ้าเดี๋ยวเนอะขออนุญาตไหลเจริญขึ้นไปทางบน <laughs> ไอ้สมบัติมาละสวัสดีวันจันทร์ครับน้องจุ้งจ้าเจ้านี้ฟังมาจากอำเภอภูซางจังหวัดพะเยากันเลยเนาะติดตามชมพอกันไลฟ์กันตัวสวัสดีพี่เจี๊ยบตัวนะเจ้าประธานชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เนาะขอบคุณพี่เช่าเอื้องนะเจ้านี้มากันกู้วี่กู้วันกันเลยบอกว่าจะรายการใดนะเจ้าแอนแลแลสติกเกอร์คุณสวัสดิ์นะฮะขนาดเลยน้องหนูหิน <laughs> เอาละเจ้า มาม่วนงานสลับกั๋นขนาดนี้ก็ติดสถานการณ์สภาพอากาศ แต่เจ้าออกบ้านมาเกือบตี 5 แล้วเจ้า ลุกขวาย ป๊าดโธ่ ฟ้าแมบ คุณผู้ฟังว่ายะ ยะ ยะ จุ่งปอสะดุ้ง เอา บ่าล่างสัตว์เหียก้า เอ๊ะเนาะ ก็ขจายฟั่งมาเถิง ใก้จะเถิงออฟฟิศแล้ว เถิงออฟฟิศแล้ว แล้วเจ้า โอ้ ถนนเปียะนะ แสดงว่าในเวียงก็ยังมีฝนตกหนักกั๋นอยู่เลยเนอะเจ้า แล้วก็ตะวานี้ได้ยินข่าวสักหน่อยนะ แว่วเข้ามาในหูกำนึ่งบอกว่า วันนี้จ๋นเถิงสิ้นเดือนอาจจะนะเจ้า มีฝนตกหนักเป๋นซ้ำตี้ เพราะฉะนั้นมาเช็คสภาพอากาศกั๋นเลยดีกว่านะเจ้า กับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา เปิ้นว่าภาคเหนือเฮานะเจ้า ยังคงมีฟ้านักนะเจ้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นตี้ หนักเป๋นซ้ำตี้นะเจ้า อยู่บริเวณแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ และก็เพชรบูรณ์เจ้า อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดยามเจ๊ายามงาย 24 ถึง 26 องศา แล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 32 ถึง 35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วน 7 วันไปหน้าแน่นอนเจ้า ยังคงมีฝนจักยาวกั๋นอยู่ร้อยละ 60 ถึงร้อยละ 70 ของพื้นตี้เนอะ มีฝนตกหนักเป๋นซ้ำตี้ อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 20 ถึง 25 องศาเต้าอั้นนะเจ้า เฉลี่ยสูงสุด 29 ถึง 32 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากั๋นนักๆ เลยเนอะ หายใจ๋โล่งโซ่กั๋นกำนึ่งเจ้า ก็ช่วงนี้แม่บอกว่าถ้าตกแล้วก็ ก่อนถ้าหมดแล้วก็จะหมดแล้วเด้อลูกเด้อ ว่า โอ้ แต่กั๋นนี่เนาะ เอาละเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วก็ติดต๋ามกั๋นต่อไปเนาะ เอาละ มาเถิงแหมนึ่งเรื่องราวนะเจ้า สำหรับข้อมูลตางตั๋วเลขเนาะ คุณผู้ฟัง สำหรับโควิด-19 ยังคงมีกั๋นแบบนักหนาป๋าป้านกั๋นอยู่ แต่ต๋อนนี้จุ้งก่ำลังแยงกอยผ่อว่าอยู่ตังใดละจ้า เอ๊ะเนาะ เดี๋ยวเน่อ เดี๋ยวเน่อนะเจ้า อ่ะ มาละ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเจียงใหม่เจ้า นี่ข้อมูลจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 เปิ้นยังคงเน้นย้ำนะเจ้า หื้อป้อแม่ปี้น้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี ป้องกั๋นตั๋วเก่าจากไวรัสโควิด-19 กั๋นตวยนะเจ้า เปิ้นบอกว่าขอหื้อบ่ประมาท การ์ดอย่าตก ขอหื้อป้องกั๋นเอาไว้ก่อนนะเจ้า แล้วก็ตังคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเจียงใหม่ ขอความร่วมมือฮ้านขายยาในพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า กันถ้าว่าปะแฮงงานต่างด้าวบ่สบาย มาซื้อยาแก้หวัดแก้ไข้ฮักษาตั๋วเก่า ในจ๋ำนวนตี้เพิ่มขึ้นนักกว่าปกติ หื้อสอบถามข้อมูลแล้วก็แจ้งไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ตวย เพื่อที่จะได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็เฝ้าระวังการแพร่เชื้อโควิด-19 ในชุมชน เนื่องจากว่าสถานการณ์ดังกล่าวนี้นะเจ้าคุณผู้ฟัง ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เพื่อบ่ได้มีแนวโน้มว่ามันจะหายลงไปเนี่ยนะเจ้า จะมีนักขึ้นเต้าๆ แล้วก็ระบาดอย่างติดต่อเนื่อง สำหรับในแถบเอเชียนะเจ้า ประเทศเมียนมาเจ้าคุณผู้ฟังได้ประกาศหื้อป้อแม่ปี้น้องในเมืองของเปิ้นอย่างน้อยๆ แล้ว 11 รัฐและก็ภูมิภาค เข้าสู่มาตรการอยู่บ้านเด้อนะเจ้า ห้ามออกจากบ้านกันถ้าว่าบ่มีกิจจำเป็นนะเจ้าลักษณะเหมือนแบบล็อกดาวน์กันเลยเนี่ยเนาะเพื่อที่จะได้ลดอัตราการเกิดการติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งบริเวณตามแนวชายแดนของจังหวัดเชียงใหม่แมะกันกับประเทศเมียนมามีการเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดติดตามเนื่องเพื่อป้องกันแรงงานต่างด้าวเนี่ยเจ้าลอบแลบเข้ามาในเมืองอย่างผิดกฎหมายแล้วก็บูรณาการความร่วมมือจากกู้ภาคส่วนนะเจ้าในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนาะทั้งนี้เพื่อที่จะได้ป้องกันการแพร่อย่างขั้นว่านะเจ้าเปิ้นก็เลยบอกอ้าวพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านทุกคนภายที่ติดตามรับฟังข่าวจุ้งอยู่ประเดี๋ยวนี้บอกว่าจะออกไปที่ไหนต่างใดนะเจ้าหน้ากากอนามัยบดีลืมเนอะแม่จุ้งก็ว่าบ่ลืมเหรอ จุ้งก็เลยว่าแม่เบนหน้ามือพอกำร้อนเนี่ยใดใส่ เอาก้องหูเสร็จแล้วก็เอาห้อยลงกลางนี่บอกแม่ <laughs> หูคิงเจ้าตื้นขึ้นมา <laughs> จะอีนี่ตืดเหี่ยให้เรียบร้อยเปิ้นบ่ใจไว้ป้องกันกลางนะแม่ป้องกันนี่หูดังกับปากนี่เอาละเจนปั่นรถถีบออกบ้านไปนะเจ้าเพราะฉะนั้นประเดี๋ยวนี้เฮาจังลาสา ถามว่าจุ้งหายใจได้ง่ายก็โอ้ลำตุกลำบากทุกคนผู้ฟังช่วงแรกๆนี่แบบถ้าเวลาต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องเตียวตัวนี้นะโอ้เราเหือปิเหือปังเพราะเราหายใจฮับปะตันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ เปิ้นฮ้องว่าอย่างเจ้าอยู่ฮื้อตัวตึงวันตึงวันแล้วก็จะได้ฮู้ว่าเกิดอย่างขึ้นแต่ถ้าเป็นไปได้นะเจ้าขอให้อยู่ในพื้นที่ที่แบบปลอดภัยอยู่ในบ้านในจองบดิออกไปไหนแบบนักหนาปะปานกันถ้าว่าบ่มีเหตุจำเป็นแต่เนาะยังจุงออกมาเนี่ยการตึงมื้อตึงวันก็จะต้องแบบมีติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลาเลยเจ้าใบยางก็ยางละใส่ไว้ก่อนเลยปลอดภัยไว้เนาะฝากกันไว้ตัวเจ้าเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวชุมชนและสังคมเนาะคุณผู้ฟังเนาะเอาละ แหมนึงเรื่องต่อมาเจ้านี่ก็เปิ้นก็มีการเข้มงวดกันขนาดนักเลยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าเจ้าหน้าที่เปิ้นก็ผนึกกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัด กั้นแรงงานต่างด้าวตลอด24ชั่วโมงเลยเจ้าหลังจากที่เมียนมาวิกฤตหนักเนาะคุณผู้ฟังซึ่งล่าสุดจากตัวเลขข่าวนะเจ้าเปิ้นบอกว่าเสียชีวิตจากโควิด -19 เกือบจะถึง200คนกันแล้วนะเจ้าบ่ได้เป็นตัวเลขน้อยๆเลยเนอะบ้านเฮานี่ตุตีตุ้มติ้มนะเจ้ายังคงอยู่ที่58คนอยู่นะ กองร้อยทหารพรานที่3601หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่36เจ้าร่วมกันกับฝ่ายปกครองศพเมยเจ้าหน้าที่ตำรวจศพเมยสาธารณสุขศพเมยนะเจ้าแล้วก็ขนส่งของอำเภอแม่เสรียงสาขาจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิ้นตั้งจุดคัดกรองโควิด -19 ที่จุดตรวจแม่สวดอำเภอศพเมยนะเจ้าเพื่อดำเนินการตรวจวัดอุณหภูมิสอบถามประวัติคัดกรองเฝ้าระวังสังเกตอาการผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสดังกล่าวนะเจ้าแต่เน้นย้ำการอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องให้นักที่สุดเท่าที่จะทำได้และก็นอกจากนี้ยังเป็น จุดสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายกันแหมตัวนะจ๊ะแล้วก็อาจจะเป็นพาหะของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตลอดจนกวดค้นสิ่งผิดกฎหมายที่มีการซุกยัดยูมากันกับรถราต่างๆแล้วก็ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องบอกว่า ให้ความร่วมมือกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตัวเนอร์นะจ๊ะก่อนถ้าว่าเปิ้นจะเช็คจะกวดเนาะตอนนี้ จะแตะ 10,000 รายแล้วเจ้า สำหรับตี้ตังฝั่งเมียนมาเนาะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนักขึ้นจากตั๋วเลขเกือบๆ 200 รายกั๋นแล้วต๋อนนี้ ดังนั้นแล้วก็ขอหื้อจ้วยกั๋นคนละไม้คนละมือส่งก๋ำลังใจ๋นะเจ้า หื้อกับเจ้าหน้าตี้ตี้ปฏิบัติภารกิจหน้าตี้กั๋นแหมตวย เหมือนกับต๋อนนี้นะเจ้า ทหารพรานเปิ้นก็ลาดตระเวนอย่างเข้มงวดกั๋นเลยเจ้า สกัดกั้นต่างด้าว หลังจากเมียนมาคาดก๋านว่าภายในเดือนกันยายน ซึ่งเหลือแหมสักประมาณ 3-4 วัน เปิ้นบอกว่าตังเมียนมาพด 16,000 คนแน่นอนนะเจ้า ตั๋วเลขก็แบบขึ้นนี่ค่อนข้างน่ากลัวกั๋นเลยเนาะ เปิ้นจัดชุดปฏิบัติก๋านนะเจ้า จากฐานปฏิบัติก๋านสันเขตบ้านเสาหิน ทำก๋านลาดตระเวนนะเจ้า ด้วยก๋านเตียวตี๋นเลยเจ้าคุณผู้ฟัง เตียวลัดเลาะกั๋นไปเลยเนี่ยเนอะ แล้วก็ป้องกั๋น ป้องปรามขบวนก๋านทำลายป่าไม้ มอดไม้ ยาเสพติด อาวุธสงคราม แล้วก็ผู้ตี้จะหลบเข้ามาในเมืองโดยผิดกฎหมายกั๋นแหมตวยนะเจ้า อ้าว ก็จากฮูปข่าว ถ้าเกิดว่าใผชมไลฟ์กั๋นอยู่นะ บ่าเดี่ยวนี้นะเจ้า เปิ้นก็จะเอาฮั้วลวดหนามมาเขิงเลยเจ้าคุณผู้ฟัง ก็ป้องกั๋นกั๋นต๋ามหั้นเลยเจ้า เพื่อความ เปิ้นฮ้องว่าหยังอะเจ้า ปลอดภัยกับผู้คนตี้อยู่ในเมืองเนาะ หมู่เฮาเขานี่ก็อย่างตี้บอกละเจ้า เจ้าหน้าตี้เปิ้นปฏิบัติภารกิจกั๋นขนาดนี้ หมู่เฮาเขาก็บ่ดีละสาเน่อเจ้า ฮับผิดชอบตั๋วเก่า ฮับผิดชอบต่อสังคมกั๋นตวยเนาะ มาถึงเรื่องราวข่าวนี้เจ้า เซาะหาหัน เซาะหาปะกั๋นแล้วเรียบร้อย สำหรับหนุ่มเจียงดาว ผะเลิดลงแม่น้ำปิง ขณะตี้ก่ำลังตอดแหในพื้นตี้อำเภอสันป่าตองเจ้า เมื่อไงของตะวันวานนี้เจ้า ตังชมรมกู้ภัยเทวฤทธิ์เมตตาธรรม พร้อมกั๋นกับชุดประดาน้ำของสมาคมกู้ภัยศรัทธาฮ่วมใจ๋ มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ กู้ชีพ อบต. แม่กะนะเจ้า อำเภอสันป่าตอง ได้ฮ่วมกั๋นค้นหาร่างของจาวตำบลแม่นะคนนึ่งนะเจ้า ได้จ๋มน้ำตี้บริเวณฝายต้นตันแม่น้ำปิง บ้านกอโชค ตำบลแม่กะ อำเภอสันป่าตอง ก่ำลังตอดแหอยู่นะเจ้า บริเวณฝั่งน้ำ ในขณะตี้ก่ำลังเหวี่ยงเจ้า โอ้ย ผะเลิดลงไปเจ้าคุณผู้ฟัง แล้วก็ยังลึกเลย แล้วก็น้ำในช่วงนี้ไหลอย่างเจี้ยวอะเจ้า เปิ้นค้นหามาตั้งเมื่อวันเสาร์ตี้ผ่านมาแล้วเจ้า แล้วก็มืดดึกดื่น เปิ้นก็เลยว่าขออนุญาตยุติกั๋นก่อน เมื่องายตะวันวานนี้เซาะกั๋นแหมเจ้า โอ้ เผื่อจะปะ 11 โมงของตะวานนี้นะเจ้า เปิ้นก็เอาเฮือออกไปเซาะตวยหา ห่างจากจุดตี้เกิดเหตุไปประมาณสักกิโลนึ่งนะเจ้า ปะร่างของผู้โจคฮ้ายนะเจ้า ลอยไปปะกั๋นกับกิ่งไม้หิมฝั่งน้ำปิงเนาะ กู้ร่างขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ชันสูตรนะเจ้า นำศพส่งแผนกนิติเวชโฮงยามหาราชนครเจียงใหม่ เพื่อหื้อญาติฮับศพไปทำต๋ามประเพณีกั๋นต่อไปเจ้า ช่วงนี้ระมัดระวังกั๋นหน้อย สำหรับใผตี้จะไปตังน้ำเนาะ คุณผู้ฟังเนาะ น้ำไหลอย่างเจี้ยวเลยเจ้า และอย่างตี้บอก น้ำมา น้ำหลาก น้ำไหล ย่อมจะต้องมีสิ่งมีชีวิตตวยกั๋นมา แต่ว่าอี่แม่นี่ก็หาเล่าหื้อฟังว่า สมัยแม่เป๋นละอ่อนนะเจ้า ปี้ๆ น้องๆ ของแม่ บรรดาลุงป้าน้าอาของจงก็เปิ้นก็ไปเซาะว่าหาป๋ากั๋นเนาะ แล้วก็บ่ว่าจะช่วงตี้น้ำแห้งกา น้ำนักน้ำหลายกานะเจ้า แต่ละคนบ่ได้ว่ายน้ำจ่างเลยเจ้า คุณผู้ฟังเนาะ มันก็ย่อมจะต้องมีพ่องตี้จะมีอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวกั๋นตวยนะเจ้า นะ แหมนึ่งเรื่องต่อมาเจ้า มีผู้เสียหายหลายคนเลย บอกกล่าวเอาไว้ว่าถูกป้อจายจาวต่างชาตินะเจ้า ลักข้าวลักครัว ขณะตี้เปิ้นไปก๋างเต็นท์นอนบนดอยสุเทพเจ้า ข้าวครัวบ่าเดี่ยวนี้ ไว้หลังแหมกำก็อย่างตี้บอกกล่าวนั่นแหละเนาะ มีสะปะเจ้า พิษภัยในสังคมยุคบ่าเดี่ยว ความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่อุทยานดอยสุเทพนะเจ้า เปิ้นรวบตั๋วป้อจายจาวต่างชาติก่อเหตุลักครัวนักท่องเที่ยว ขณะตี้เปิ้นไปก๋างเต็นท์พักแรมนะเจ้า บนดอยสุเทพเจ้า คุณผู้ฟัง เจ้าที่วางแผนสะกดฮอย โอ้ 3 เดือนอะ บ่ใจ้ว่าวันสองวันนะเจ้า ขณะตี้ยับคนฮ้ายก็ขัดขืนเนาะ เจ้าหน้าที่อุทยานก็ได้ฮับบาดเจ็บ เพราะว่า โอ้ จาวต่างชาติตั๋วใหญ่ตั๋วหลวงตะ และในที่สุดก็ควบคุมตั๋วส่งเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีไปแล้วเรียบร้อยเจ้า ซึ่งล่าสุดนะเจ้า เปิ้นมีคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเนาะ บริเวณหน้าวัดพระธาตุดอยสุเทพ ได้บันทึกเหตุการณ์คนฮ้ายเข้าไปลักข้าวครัว อันนี้ตั้งเมื่อกลางเดือนสิงหาคมแล้วเจ้า แล้วก็ย่องย่องย่องไปเอาอันนั้นเปิดอันนี้อยู่หั้นนะเจ้า ตื้นเอาไป แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วก็คือบ่ได้ฟั่งบ่ได้หีบนะเจ้า แล้วก็เป๋นคนต่างชาติกั๋นแหมตวยเจ้า อ้าว ในรอบ 3 เดือนตี้ผ่านมา คนฮ้ายก็ไปจกไปเปียนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นฮ้านก๊าข้าวครัวจะอี้ กาว่าจะเป๋นตี้เปิ้นไปนอนก๋างเต็นท์กั๋น เป๋นนักท่องเที่ยวมาจากต่างจังหวัดก็ว่ากั๋นไปนะเจ้า เปียล้นเปียล้น แต่คุณผู้ฟังแต่ เออเนาะ รวบตั๋วแล้วเรียบร้อยเจ้า คุณผู้ฟัง หายใจ๋โล่งโซ่กั๋นกำนึ่งเน่อ บ่ใจ้กาว่าเฉพาะคนบ้านเฮาตะอั้นนะ ก็ แต่แหมนึ่งเรื่องต่อมา อันนี้ก็บ้านเฮา แล้วก็มากั๋นอยู่เจื้อๆ เลยเจ้า สำหรับตู้บริจาคในวัดนะเจ้า อันนี้ก็ไปจกไปเปียมาเนาะ ในช่วงตี้พระตี้เณรเปิ้นฉันเพล เมื่อวี่เมื่อวันแดดแซ่แลนี่ละเจ้า ก็ยังสามารถจะเยียะได้ต้า อ้าว เมื่อตะวันวานนี้ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากสามเณรนะเจ้า บอกว่าอยู่วัดบัวครกหลวง ตำบลต้าศาลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ มีคนฮ้ายอายุประมาณ 30-40 แน่นี่ มาลักมาจกเอาสตางค์ในตู้บริจาคของวัดไปนะเจ้า แล้วก็บ่ฮู้ว่าเป๋นจ๋ำนวนสักเต้าใด เพราะว่าบ่ได้นับเนี่ย คุณผู้ฟัง ศรัทธาเปิ้นก็เอามาจ่อมเอามาทำบุญเนาะ เปิ้นบอกว่าในช่วงตี้เปิ้นฉันเพลเรียบร้อยแล้ว ก็มาตี้พระวิหาร ปะว่าโห ก่อนประตู๋ยังมาถูกถอดออก แล้วก็ตี้ฮิมประตู๋มีตู้บริจาคถูกงัดนะเจ้า ด้วยมีดปาดขี้เตียน นั่น มีดปาดขี้เตียน เอางัดออกไปแล้วเรียบร้อย สตางค์เสี้ยงลึงนะเจ้า ก็เปิดผ่อกล้องวงจรปิด โอ้ สตาหารแต่เจ้าคุณผู้ฟัง ใส่หน้ากากอนามัยพร้อม ใส่หมวกแก๊ปสีดำ เสื้อยืดเนี่ยนะเจ้า ก็บ่ฮู้ว่าขี่รถอะหยังมาเนาะ เตียวๆ เข้ามา งัดงัดงัด แล้วก็กวาดเอาไปเสี้ยงลึง เปิ้นก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดนะเจ้า เป๋นหลักฐานประกอบในการแจ้งดำเนินคดีกั๋นไปแล้วเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวก็จะโดนรวบตั๋ว ช่วงนี้นะเจ้า มีละครช่องหนึ่งนำเสนอเกี่ยวกับเปรตต่างๆ นะเจ้า แม่ก็ผ่อเสร็จก็มาเล่าหื้อจุ้งฟังเนาะ ก็บอก อ๋อ มันเป๋นจานี้นะเจ้า อะหยังก็จ้างเนาะ บ่เหลือแบบเฮาเตียวเข้าไปในวัด ขี้ทรงขี้ทรายติดออกมา อ้าว ในช่วงปี๋ใหม่เฮายังขนทรายไปเนาะ คุณผู้ฟังเนาะ เออ ทรายเม็ดเดียวก็ยังมีเหตุกั๋นได้ เพราะฉะนั้นแล้ว นับประสาอะหยังกับคนตี้ไปลักไปจกเข้าครัวในวัดเน่อ คุณผู้ฟัง เหลือเวลาแหมสักประมาณ 1 นาทีก่อนตี้จะไปยังข่าวสารบริการเจ้า ขับรถขับรา ใจ๊รถใจ๊ถนน ระมัดระวังกั๋นตวย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้า ละอ่อนสมอกเตียวตึ๊ตะเนี่ย ขวบป๋าย จังหล่นตวยเนาะ แล้วก็คนตี้อยู่บนรถบนราขับรถแล้วก็จะบ่หันละเจ้า เพราะฉะนั้นเยียงกอยผ่อกั๋นหื้อดีๆ เน่อเจ้า อ้ายจุ้งเกยเล่าหื้อฟังว่า ขับรถไปจัดไก๋ แมวมันไปหมอบอยู่ตี้ อยู่ในรถกระบะอะเจ้า อันใดอันนึ่งตี้แบบตังปื๊นๆ เครื่อง ดีนะออกไปได้บ่ไก๋นะเจ้า หันหางมันยอบแยบยอบแยบ ก็บอก เออ ฮู้คิงหำกำแมวมาตวย ว่านี่คือเป๋นแมวนะเจ้าคุณผู้ฟัง แต่นี่ก็คือคนเลยเจ้า ละอ่อนวัยขวบ ถูกรถยนต์กระบะขับถอยหลังแอบใส่หัว โอ้ย ใจ๋บ่ดีเจ้า เมื่อต๋อน 5 โมง 10 นาที ตะวันวานี้ เจ้าตี้ตำรวจ สภ.แม่ปิงนะเจ้า ได้ฮับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะถอยทับละอ่อน เสียชีวิตในตี้เกิดเหตุนะเจ้า บริเวณข่วงจอดรถในปั๊มน้ำมัน แยกศาลเด็ก ตำบลวัดเกต อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ฮับทราบเรื่องแล้วก็ไปฮ่วมตรวจสอบตังเจ้าหน้าที่มูลนิธิโฮมใจ๋ แล้วก็ทีมแพทย์ฉุกเฉิน มีแม่ญิงคนนึ่งนั่งกอดลูกอยู่นะเจ้า ลูกสาว ไห้หอนวอนตุ๊กเนาะ ต๋ามเนื้อต๋ามตั๋วก็มีบาดแผลเลือดหาเลือดห้าม ขณะเดียวกั๋นก็มีรถกระบะคันนึ่งนะเจ้า ป้ายเจียงใหม่จอดอยู่นะเจ้า คนขับเป๋นป้อจายอายุ 35 อยู่ในตี้เกิดเหตุ ถ้าหื้อก๋านกับเจ้าหน้าตี้กั๋นนะเจ้า จากก๋านตรวจสอบเด็กหญิงคนนี้อายุประมาณสักขวบ 5 เดือน ป้อแม่เป๋นสัญชาติเมียนมาเหมือนกั๋น แล้วก็เป๋นคนงานอยู่ในปั๊มดังกล่าวนี้นะเจ้า ในช่วงเลิกงานปอดีแลงๆ เนาะ อีหล้าน้อยก็นั่งอยู่ในบริเวณตี้พักคนงาน แล้วก็ออกมาล่นเล่นต๋ามหมู่ฮะเจ้าคุณผู้ฟัง แล้วก็คนขับรถก็ขับมาจอดแล้วก็ถอยหลัง บ่ตันหันว่ามีละอ่อนอยู่ตั๊ดหั้นนะเจ้า แวบกำนึ่งคุณผู้ฟัง โอ้ย ใจ๋บ่ดีเจ้า อ้าว ลูกหลานตานเต้า ผ่อกั๋นหื้อดีๆ เน่อ ละอ่อนสะมอกเตียวใหม่นะเจ้า สะมอกตึตะ บ่ไปพับข้วยอะเจ้า เตียวซื่อๆ ยังเตียวบ่ได้เลยเนาะ แล้วก็เกิดเหตุจะเอี้ยอยู่เจือๆ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอหื้อผ่อกั๋นหื้อดีๆ เอิ้นนะ อ้าว เอาลูกไปเน่อ เอาหลานไปเน่อ เอี้ย บ่าอันนี้จะเกิดเหตุกั๋นจะได้ โอ้ย ใจ๋ปุดใจ๋วิ่นหมดเจ้า มา ก่อนตี้จะไปยังข่าวสารบริการส่งต่อแหมนึ่งเรื่องราวข่าวต๋อนนี้นะเจ้า ปศุสัตว์จังหวัดแจ้งเตือนนะเจ้า จิ๊นหมู จิ๊นหมู ใผจะกิ๋นในช่วงนี้ขอหื้อซื้อจากแหล่งตี้เจื้อถือได้นะเจ้า เพราะว่ามีก๋านระบาดของโรค PRRS ในพื้นตี้อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะเจ้า เปิ้นจะต้องสั่งทำลายหมูตึงมวลตึงมวลกว่า 100 ตั๋ว เพราะว่ามีเจื้อโรคดังกล่าวอยู่นะเจ้า เจื้อนี้เป๋นอาก๋านของโรคในระบบสืบพันธุ์แล้วก็ระบบทางเดินหายใจ๋ของหมู ระบาดในพื้นตี้อำเภอห้างฉัตร แล้วก็อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางในช่วงสัปดาห์ตี้ผ่านมา ปรากฏว่านะเจ้า มีก๋านลงกวดสอบแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีหมูตี้เป๋นโรคในลักษณะจาอี้นะเจ้า มีความผิดปกติเนาะ แล้วเวลาเอาไป เปิ้นฮ้องว่าหยังเจ้า เข้าโฮงฆ่าสัตว์กั๋นไป ชำแหละออกมาเป๋นจิ๊น แล้วก็เอามาซื้อขาย อันนี้มันจะบ่ท่าแล้วเจ้า เพราะว่ามันจะส่งผลถึง ถ้าเจื้อโรคมันยังอยู่ในหั้นนะเจ้า ก็ส่งมาถึงคนกั๋นได้เลยเนาะ เวลากิ๋นก็จะเกิดเหตุกั๋นได้เจ้า อ้าว เพราะฉะนั้นแล้ว แยงกอยผ่อกั๋นหื้อดีๆ สำหรับจิ๊นหมูนะเจ้า ติดต๋ามข่าวสาร แล้วก็ซื้อจากแหล่งตี้เจื้อถือได้กั๋นตวยนะเจ้า กั๋นถ้าว่าจะกิ๋นกั๋นอย่างใดกา ก็ขอหื้อสุกอย่างเดียวนะเจ้า คุณผู้ฟังขอร้องเลยนะ เฮาบ่ฮู้ว่าเจื้อโรคมันจะมาฮ่อมตังใดพ่องเนี่ยเนาะ ด้วยความห่วงใยเป๋นอย่างยิ่ง ลำก่อลาบลู่ซ่า เอาแน่นอนละเจ้า ของกิ๋นคนบ้านเฮาก็บ่เนาะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยปลอดภัยสักเต้าใดนะเจ้า ขอหื้อกิ๋นสุกๆ เอาไว้ก่อน ฝากกั๋นเอาไว้ตวยเน่อ เอ้า 7 โมง 53 นาทีเจ้า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกั๋นก่อนในช่วงเวลานี้ ไปกั๋นแล้วยังเจ้า สำหรับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะเจ้า สำหรับใผไปมาแล้วเรียบร้อยก็ได้เข้าครัวกั๋นแบบบ่เลอะบ่เตอะกั๋นเลยเน่อ และใผตี้ยังบ่ได้ไป โอ้ จงจะบ่ตันแต๊ๆ อยู่ต่างจังหวัดนะ ปิ๊กมาวันเนี้ย เยียะใดอ่ะ <laughs> แน่นอนเจ้า ยังเหลือแหม 3 วันส่งต๊ายสำหรับโปรดีๆ ตี้บุญถาวรเจียงใหม่นะเจ้า กระเบื้องนี่มากั๋นแบบจัดหนักจัดเต็มกั๋นเลยเน่อ ราคาตี้ลดกว่า 70% เพราะฉะนั้นแล้วไปผ่อกั๋นได้ตี้บุญถาวรเจียงใหม่นะเจ้า วันนี้จ๋นเถิง 30 กันยายนเจ้า 28 29 30 3 วันส่งต๊ายนะเจ้า สำหรับโปรดีๆ จาอี้ตี้บุญถาวรเจียงใหม่เน่อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเจ้า 053 931 888 เฟซบุ๊กบุญถาวรเจียงใหม่ ซื้อครบนะเจ้า ต๋ามเงื่อนไขส่งกั๋นเลยฟรีกับบุญถาวรเอ็กซ์เพรส ขอบคุณตี้มีเรื่องราวดีๆ จาอี้มาฝากหื้อกั๋นกับคุณผู้ฟังทุกท่านกั๋นตวยเจ้า ขอบคุณโตโยต้าเจ้า โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋วใกล้ใจ๋ใกล้คุณ อยู่แมะๆ กั๋นเลยเจ้า เจ็ดตี้เจ็ดแห่งเจ็ดสาขา เน้นย้ำนะเจ้า วันนี้จ๋นเถิง 11 ตุลาคม วันนี้จ๋นเถิง 11 ตุลาคม คุณผู้ฟังจอง บ่ว่าจะรุ่นใดก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป๋นยี่ห้อโตโยต้าและบ่เนี่ยเจ้า มีสิทธิ์ลุ้นฮับวอลเชอร์กว่า 20 รางวัล มูลค่ากว่า 100,000 บาท ส่วนใผตี้แบบขอไปผ่อก่อน ขอไปถามข้อมูลผ่อก่อน ขอไปทดลองขับก่อนนะเจ้า ได้ขอตัดสินใจ๋ก่อนเน่อ อยู่ในระหว่างเนี้ย ช่วงเนี้ยนะเจ้า วันนี้จ๋นเถิง 11 ตุลาคม ก็มีสิทธิ์ลุ้นฮับวอลเชอร์กว่า 20 รางวัล มูลค่าปอๆ กั๋นแล้วกว่า 10,000 บาทกั๋นเลย เงื่อนไขเป๋นไปต๋ามตี้บริษัทกำหนดเน่อ ขอบคุณโตโยต้านะเจ้า โตโยต้าเจียงใหม่ใจ๋ดีจัดหื้อ จองปั๊บลุ้นฮับแสนเลยทันที โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋ว ใกล้ใจ๋ ใกล้คุณเจ้า อ้าว หนังใหม่ก็เข้ากั๋นมาอยู่เพื่อ ใผตี้จะไปผ่อหนังนะเจ้า เน้นย้ำไปตี้เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะเจ้า คอหนังตั๋วแต๊บ่ควรจะพลาดเนาะ สำหรับใผตี้แบบ โอ้ เป๋นคนหุมผ่อหนังกั๋นอยู่แล้วนะเจ้า สมัครกั๋นเลยสำหรับบัตร M Pass นะเจ้า เป๋นความบันเทิงตี้ไร้ขีดจำกัด หื้อคุณผู้ฟังได้ผ่อหนังกู้เรื่องกู้รอบกู้สาขากู้ระบบ 300 บาท เดือนละ 300 บาท สำหรับนิสิตนักศึกษาอายุบ่เกิน 23 สมัครเลยเจ้า 200 บาท 200 บาท ผ่อได้สุดเดือนเนาะ กู้เรื่องกู้รอบกู้สาขากู้ระบบ เน้นย้ำสำหรับสิ่งดีๆ จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ สมัครกั๋นได้เลยนะเจ้า ขอบคุณโฮงหนังสุดพิเศษนะเจ้า ตี้เฮามีความสุขม่วนงันกั๋นกับครอบครัวเนาะ เอาละเจ้า เข้าไปผ่อยังห้องข่าวชมรมแหมยกแหมรอบ เผื่อว่ามีข่าวสารบริการแจ้งเอิ้นกั๋น ถ้าว่าบ่มี จุ่งเหลือเวลาแหม 5 นาทีนะเจ้า สำหรับทำสิ่งดีๆ ส่งต่อหื้อคุณผู้ฟังได้ติดต๋ามฮับฟังข่าว ขอบคุณ 91.0 มวลชนคนแม่ริมตวยเจ้า สวัสดีครับผม สวัสดีน้องบิลลี่ครับนะเจ้า สำหรับโชคดีเฮาส์ เวดดิ้งแพลนเนอร์นะเจ้า เปิ้นเป๋นบริษัทตี้ฮับจัดงานแต่งงาน เน้นย้ำฮับจัดงานแต่งงาน ใผจะแต่งก๋านแต่งงาน อี่แม่บอกว่ายุ่งละ อี่หล้าจะเอาผัวก่อน <laughs> อันนี้บ่ต้องละเจ้า ส่งหื้อโชคดีได้ยุ่งต่อ และงานออกมาจะเป๊ะขนาดนี้เลย ขอบคุณนักๆ เลยนะเจ้า ทักทายคุณภูมินทร์เจ้า สิ่งที่คนอื่นทำกับคุณคือกรรมของเขา แต่สิ่งที่คุณเลือกจะตอบโต้ใส่เขาคือกรรมของคุณ เพราะฉะนั้นใผว่าหยังก็ว่าไปเต๊อะ เฮาก็บอก อ๋อ กะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหียนะเจ้า เฮาจะได้บ่สร้างกรรมสร้างเวรเนาะ ขอบคุณคุณภูมินทร์เจ้า อี่แม่จ๋นถามว่า อี่หล้า อี่หล้า ใผอะส่งอันกำคมภาษาไทยมา <laughs> เอาละเจ้า เปิ้นฮู้จักกั๋นเสี้ยงลึงแล้วเน่อ คุณภูมินทร์เจ้า แสดงตั๋วต๋นตวย <laughs> ขอบคุณเจ้านะเจ้า ทักทายไอ้ไผ่เจ้า 101.25 คนเมืองป๊าวเรดิโอ ออกอากาศปกติเน่อ ขอบคุณจ๊าดนักเลยเจ้า ทักทายคุณใจเป็นกลาง สวัสดีเจ้า ยินดีเจ้า ยินดีตี้อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋น แล้วก็ติดต๋ามข่าวสารนะเจ้า ทักทายไอ้เจษฎาจากนักบุญขุนเขาฮอดกั๋นตวยเนาะ เอาละ สนั่นปันปื๊นกั๋นกู้วี่กู้วันจะอี้ ต้องตี้นี่ต้องอ่านเจ้ากับรายการเล่าข่าวเจ๊านี้เน่อ มาก่อนตี้จะไปกั๋นนะเจ้า โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับต๋ำแหน่งงานว่างฮองฮับนักศึกษาจบใหม่เน่อ Job Expo Thailand นะเจ้าคุณผู้ฟัง วันนี้วันส่งต๊ายละตี้ศูนย์นิทรรศการ และก็การประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร หลากหลายคนไปกั๋นไปแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็เป๋นแหมนึ่งวันตี้จะไปเตียวผ่อบูธอื่นๆ กั๋นตวยนะเจ้า ถือว่าเป๋นโอกาสดีๆ สำหรับนักศึกษาจบใหม่นะเจ้า หรือว่าผู้ตี้ได้รับเหตุ ประสบเหตุจากช่วงโควิด-19 ตี้ผ่านมา ก็สามารถเข้าไปในงานนี้ได้เนาะคุณผู้ฟังเนาะ ถามไถ่ข้อมูลเพิ่มเติมกั๋นได้กับ 1506 สายด่วนกระทรวงแรงงานเจ้า แล้วก็กรมการจัดหางานกั๋นตวยเนาะ เว็บไซต์นี้เลยเจ้า www.จ้างงานเด็กจบใหม่.com อันนี้พิมพ์ภาษาไทยได้เลยเนาะ ขอบคุณเจ้า มีเรื่องราวดีๆ เนาะ แล้ววันนี้แน่นอนเจ้า บ่ดีลืมเลยเนาะ 28 กันยายน 28 กันยายนเจ้า เจิญจวนคนไทย เจิญธงชาติไทย ฮ้องเพลงชาติไทย ประดับธงชาติไทย เพราะว่าวันนี้ 28 กันยายนเจ้า เป๋น วันพระราชทานธงชาติไทย สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีเปิ้นหันชอบหื้อ 28 กันยายนของกู้ปี๋นะเจ้า เป๋นวันพระราชทานธงชาติไทย เพราะฉะนั้นแหมสักกำนึ่ง เฮาจะเกียมตั๋วเคารพธงชาติตวยกั๋นนะเจ้า แล้วก็ขอหื้อทุกท่านได้ประดับธงชาติไทย แล้วก็พุ่มพร้อมกั๋นนะเจ้า ในก๋านทำสิ่งดีๆ ตี้เฮาทำกั๋นมาอยู่ตลอดกั๋นอยู่แล้วเนาะ คุณผู้ฟังเนาะ เอาละ เพราะฉะนั้นก๋านเกียมเนื้อเกียมตั๋วตั้งเก๊าแล้วเจ้า เดี๋ยวจุ้งจะหื้อคุณผู้ฟังได้ไปเคารพธงชาติกั๋นเน่อ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณผู้อำนวยการสถานี ขอบคุณคุณผู้ฟังในก๋านติดต๋ามฮับฟังกั๋นตวยนะเจ้า แล้วก็ขอบคุณสำหรับกู้ไลก์ กู้แชท กู้แชร์นะเจ้า กู้สติกเกอร์กั๋นเลยตี้มีเข้ามาในวันนี้ วันพูกรายงานตั๋ว 7 โมงเกิ่งเป๋นต้นไปเน่อเจ้า อ่ะ วันนี้นำเสนอเจ้า ขี้นักหมาบ่กิ๋นว่ะ ขี้นักหมาบ่กิ๋น จะเป๋นสุภาษิตตี้สอนคนหื้ออู้ อู้น้อยๆ ปอละ บ่ดีอู้นักล้ำไป คนส่วนใหญ่เปิ้นบ่ใจ้เจื้อนะเจ้า คนอู้นักนี่นะ เออ ไปละ อันจุ้งขออนุญาตดักปากก่อนกั๋นละกั๋นเจ้า ปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุล และจุ้งจา ปวิชยา ร่ำลาละเด้อ สวัสดีเจ้า